แอนนาทำอะไรนะ
ก็แค่ TikTok นะคะแม่
TikTok เหรอ ซิริ TikTok คืออะไร
นี่คือ TikTok ที่ฉันค้นพบ
ฉันน่าจะลองดูบ้างนะ แอนนาช่วยแม่หน่อยสิมันต้องทำไงแม่ต้องคลิกตรงไหน มันสนุกมากเลยลูกขอบใจนะจ๊ะ ลงเทรนด์นี้บ้างดีกว่า นี่ฉันทำอะไรผิดไป ลองแบบนี้ดีกว่า ทำไมล่ะ
แม่กดอะไรผิด โถ่เอ้ย
อืมน่าสนใจดีนะ แอนนาช่วยแม่บินหน่อย พร้อมหรือยัง
ไปเลยค่ะ อีกนิดค่ะ <laughs> โพสแล้วนะ <laughs>
แบบนี้มันไม่ใช่ แอนนา ไม่นะลูกรัก แอนนาแม่ทำได้แล้ว
แม่เห็นที่หนีบผมของหนูไหม
อุ้ย ตายแล้ว ไงคาเรนวันนี้แวะมาหาฉันสิฉันมีอะไรเจ๋งๆโชว์ให้ดู
ขอโทษนะวันนี้ฉันไม่ว่างอ่ะ
โอเค
ฮะเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ว่าไง เคเรนดูสิฉันเล่น TikTok ได้แล้ว
คืออะไร ติ๊กแตกเหรอสูตรพายใหม่เหรอ
<laughs> พายดูสิ โอ้ช่วยด้วยคอฉันปวดไปหมดแล้ว
เป็นอะไรนะ
ไม่รู้เหมือนกันระวังหน่อยนะ
โอเค โอเค เออ
<laughs> ล้อเล่นนะไม่จริงหรอกเทรนด์ใหม่ใน TikTok น่ะ
เธอนี่บ้าจริงๆ
โอเคโอเคขอโทษจ้าอยากดื่มค็อกเทลไหม
I could be red, or I could be yellow, I could be blue, or I could be purple, I could be green or pink or black or white. I could be every color you like.
ว้าว นี่ก็ TikTok ใช่ไหม ฉันอยากลองบ้างจัง
ฉันบอกแล้วว่าสนุก
โอ้ว้าว
<laughs> เก่งมากจ้ะแอนนา โอ้ รู้แล้วว่าต้องทำไง ไม่นะ
We go back, we go back, we go back, we collide. Hey. Losing track, losing track, even God knows I'm trying.
หนูตื่นแล้วค่ะแม่ อรุณสวัสดิ์ลูก คราวหน้าแล้วกัน โอ๊ย นี่แม่ทำอะไรของแม่เนี่ย เจ็บนะ สนุกจริงๆ หวัดดีจ้า
เฮ้ย นั่นไงคนดังประจำ TikTok
คุณเจ๋งมากเลย เกิดอะไรขึ้นเนี่ย แม่เหรอ
ฟันนี่มามี่ห้าห้าหนึ่ง
Most of my days go scroll, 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 like, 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 share, share, share. Sometimes I comment if it's really good. That's about all.
แอนนามาช่วยแม่ถ่าย TikTok หน่อย
ไม่ พร้อมนะคะ
Joggy jog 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 jog. Moving like Sonic the Hedgehog. Running, run, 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 run. Run in the rain, run in the sun.
ไงคิตตี้ฉันพร้อมแล้วเจอกันบ่ายสามนะ
ขอโทษนะวันนี้ไม่ค่อยสบายอ่ะ <coughs> ไว้เจอกันพรุ่งนี้นะ
โอเคแม่กับคิตตี้
แอนนาแอปมันค้างทำอะไรไม่ได้เลยช่วยแม่หน่อย
อะไรอีก
แม่เข้า password ไม่ได้
แม่จำรหัสผิดหรือเปล่า
ไม่มีทางแม่ติดไว้ตรงนี้
แปลกจังเสร็จแล้วค่ะ
ขอบใจลูกรักเย่แอนนาถือไว้นะมาลองเทรนด์ใหม่ของ TikTok กัน
แม่คะมันอันตรายนะ
วิทยาศาสตร์อันตรายอยู่แล้ว
แม่คะหนูกลัว
มันจะต้องฮิตแน่ๆ
ฉันต้องสงบจิตใจซะหน่อยรู้แล้วช้อปปิ้งดีกว่าฉันอยากได้อันนี้ได้แล้วอันนี้ด้วยเรียบร้อยฉันอยากได้อันนี้ได้แล้วฉันอยากได้อันนี้อยากได้อยากได้แม่คะหนูชอบ TikTok ของแม่มากเลยมันเจ๋งสุดๆหนูทำโกโก้ร้อนมาให้หนูขอ iPhone เครื่องใหม่ได้ไหมคะ
แต่ลูกมีอยู่แล้ว
แม่ไม่เคยตามใจหนูเลย
จริงเหรออ้าอ้าเอาเธอออกไปเดี๋ยวนี้อ้าไม่แม่ไม่เห็นด้วยคุณแม่แห่งชาติมาแล้วได้เวลา TikTok กันแล้วมาทำ challenge คุณแม่กันเถอะ